ได้กินโรคไตไปครับก็เลย
เอา
พี่น้ำปลาจังหน่อย
โอ้ย
แม่แก้มเอาเข้าไปนี่ครับ
เอาบอเอาไปกินน้ำบอ
ของตอนเที่ยงคืนเด้อของเที่ยง
กูนี่ไหม
มึงไปเอารถออกมาไอ้มึงเอารถไปเสียหรอ
คืน กินได้อยู่ดอกเที่ยงคืนก็ได้
บ่บ่บ่ต้องได้เสียหรอก
ผมผมมันผมมักอยู่
เออ
เออ
แนวแนวนี้มักอยู่มักอยู่
อ่า เอาแม่แก้มเอา เข้าไปส่ง นี่ล่ะ กลับแล้ว
เดี๋ยวจะเพิ่งไป ชิมดูอร่อย
อีหลาแบ่งขนม อีหลาแบ่งลูกอม
ให้ยายเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
รู้สึกกันบีบเรื่องเรื่องการเรื่องบีบเรื่องรู้สึกคนที่ลูกค้า
คนเราจะจินตนาการว่าลูกอมอะอย่างมากมันก็แค่เปรี้ยว แต่กลิ่นมันเหมือนแมงแคงอ่ะแก เฮ้ย คือบอก คือบอก กินไปแล้วเปลี่ยนเลยบัส
ก็อีกนี่ยาวเลยบ่
ก็เยอะเบียร์กันปะ เอินบ้านมาเบียร์เอินเบียร์มาบ้านแล้ว ตั้งแต่ไปลบพันตั้งแต่ไม่ดีเลย ว่าได้เบียร์ ระวังรถนะคะ รถเข้าขวางเขาบนลูก
ได้ออกพอดี
มันคือเก่งแต่เฮ็ดเฮ็ดกินแม่งแข้งเฮ็ดเป็นลูกอมเลย
บ่
เออ
ตู้ตู้ว่างนะถอยยาวก็ได้เพราะเพราะว่าลงแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นคันนี้ออกก่อนก็ได้ครับ นี่เพิ่นเออเพิ่นได้เหลี่ยมแล้วให้เพิ่นออกก่อน นี่เพิ่นจะออกไล่นี่
ไปกินกาแฟอีกไหมร้านเดิม ไปไหม เขาขายข้าวด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูแลก่อนก่อนไป
ว่าว่า
บอกไงบอกบอกตอนยัง
เป็นรถแม่งแข้งไหม
ไม่ตอนแรกเราเข้าไปมันกลิ่นมันคือ
เจ็บปะ
เดี๋ยวมึงนะ เราพูดพร้อมกัน
ไอ้กี้ไอ้กี้
แม่ที่มัน
คนทำการดูเลยร้านนโมแบบที่เห็น
สตาร์รถสตาร์รถคารถสิบอกออกเก็บงานครับผมหกสามหนึ่งสี่สตาร์รถเลยครับ
กับผักกระแยงผสมกันใช่ไหม
โอเคแต่ว่าให้ว่าตกลง
เลย
เอากินอีกปะ
เอารถมาเอารถไปก่อน
แอนมินหูอยู่ว่าอยากจอยนะบ่จะไปจอยปะนะ
นี่รอนี่รอทะเบียนรถสีเขียว
ไม่พอใจเหรอพอจริงเหรอ
หวานไม่มาเอาเลย
ไอ้สาวบ้านนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววะ
นี่หรอ
ไม่เงี้ยก่อน คือเทสแหม สามสำหน่อยค่อยอาย ค่อย
ก็หน่อยค่อยหักแม่
คนเท้าออกบน
ขอกินแบบแข็งได้แม่นุ่นเอามาฝากด้วยนะ
แอกกี้ขับออกมาเลย
แม่นุ่นบอกว่าอร่อยมาก
บักเกียบน้อยหนา
แอกกี้ขับออกมาเลยประกันชั้นหนึ่ง
กินบ่ นี่คือมีเลือดออก บักเสียงคือมีเลือด เสียบตาที่ อุ้ยยักษ์ อร่อยมากเลย
บางที่กับบ่คือหยาดนี่บางที่กับคือแง่ไป
ว่าอะไรกินไปแล้ว
นี่รอทะเบียนสีเกตออกนะ
ยังเบียร์จะถ่ายรูปแพ็คคู่ป่ะ
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เออ
น้อยนาภาษาอีสานเรียกว่า ภาษาศรีสะเกษเรียกว่า ปะเกีย แต่ว่า เคี้ยวไปนานๆมันก็อร่อยอยู่แต่ว่ารสชาติแล้วมันจะแบบแมงแคง แม่จินอะไม่เหมือนยักษ์เลยตอนเนี้ย
เมื่อไร
มันแย่
คนหนึ่งเดี๋ยว
ครับเนาะอัดเบาๆน้ำเขาเล่นนะอย่างที่มีไหม
คนหนึ่งคนหนึ่งก็เห็นเมียเต้นอยู่ข้างล่างแต่ก็ย่อมแพ้ เดาอยู่ข้างเทิง
ว่ามันนี่ประสบประสบผลสำเร็จเนี่ย คนมวนแห้งข้างล่างนี่จนขาแล่นขากันอยู่ว่าเจ้า
ดีตัวมันบ่โยนระเบิดคือปีไก่
เอารถรถพ่อเอก
ไป
อ๋อลุงตรงนี้เป็นยังสีนี่เองอ๋อ
พี่เปาพี่เปาพี่เปาจะขึ้นไปแล้ว
ไอ้ความเราก็นี่
มันพอกัน
ของสิแล้ว
อะไร
ขอยักษ์กับแม่ยักษ์ก็ไปบายที่หลานก่อนเลยค่ะ
โอ้
น้องหญิงคนสวย ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมกับเจ้าหน้าที่ได้ไหมขอขอขอนิดเดียว อยากถ่ายรูปด้วยได้ไหมน้องหญิงคนสวยเออนั่นแหละประมาณนี้คนสวยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ด้วย
ยอดมากเลยค่ะเจ้าพี่เมื่อคืน ยอดมากเลย
ขออนุญาตถือว่าน้องหญิงเป็นคนสวย
เกือบแล้ว รุ่นเพลงอันนี้ที่เบาเอกร้องอันของแท้นะ กันมาสั่นแล้ว
แท้แท้ว่า
แมน
พอแม่นอันถ่ายรูปให้อัน
ได้ว่าฉากยิงปลอดภัยเลย
โอเคครับครับอ้ายครับมานี่ครับอ้าย
ผมจะได้ส่งรูปให้
ครับอ้ายครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาแล้วบอกว่าอ้ายเนาะ
แม่เขาบาง
ด้วยความชื่นชมผลงานของน้องขยับไปทางนี้ได้ไหม
ครับ กล้องนี้เด้อครับ
จ้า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 
กล้องนี้ครับอ้าย
จัดเต็มเลยใช่ไหม
กล้องนี้ครับอ้ายหนึ่ง ให้พ่อนะครับโอ้ยอ้ายกับยังมาอีกก็เห็น
เป็นเงินพ่อเนี่ย
โอเคครับ
นี่แล้วสีทองลูกเสือเนี่ย
โอ้โห
จังหน่อยแล้วสีทองกดลูกเสือได้เลย
สองสามหนึ่งสอง
สองนิ้วสองนิ้ว
โอเคครับ
กดลูกเสือได้เลยจังหน่อยกดลูกเสือ ลูกเสือมีกี่ข้อวันนี้
อ่ากดไลค์อ่าหนึ่ง อ้ายมองกล้องนี้นะครับอ้ายหนึ่งสองครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ไปไปยิงไฟน้ำกันกำลังกำลังไป
คุณน้องผู้หญิงก็จะมีงานตลอดเพราะว่าได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวได้กล้องกล้องเดี๋ยวกล้อง
อ้ายของเจ้ากล้อง
กล้องคุณว่า
ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับรวยรวยรวยครับ กล้องนี้ด้วย
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับให้เราด้วยได้เดินทางปลอดภัยนะครับ น่ารักสวยจริงๆนี่แหละผมจะเห็นครับ
ไม่อันนี้
ไม่กินของกันครับ น้องหญิงเชิญเชิญไปทานข้าวด้วยกันครับ
ครับพี่น้องครับ อาจารย์ทีมันมาขอถ่ายรูปกันละในคลิปนี้ฝากไป สำนีนะครับ พี่น้อง ช่วงส่งยีลาขึ้นรถตู้เดินทางปลอดภัยนะครับ ไป อำเภอคงโคราชต่อนะครับ พี่น้อง อ้าวได้นี่นะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนีก่อนเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ